ร้อนแรงราวกับไฟเออร์ และเป็นเทียนที่กำลังจะเผาแป้งลุกเป็นไฟ อยากฟังหรือยัง อยากฟังหรือยัง ถ้าอยากฟังขออีกสักรอบต้องดังนะรอบนี้นะใครไม่ชนประชา ใครไม่ชนประชา ใครไม่ชนประชาชนเชิญพบกับไอซ์รักชนกค่ะ
อ้าว ขอเสียงคนอยากตั้งรัฐบาลประชาชนหน่อยแล้ว ขอเสียงคนอยากด่ารัฐบาลประชาชนหน่อยแล้ว อ่ะ นะคะ ไปมาหมดแล้วเหนือใต้ออกตกตอนนี้ หลายๆคนถามว่า มีเวลานอนบ้างไหมทำไมต้องทำขนาดนี้ คุณพี่คุณนะ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ว ความรู้สึกในการที่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ววันที่เราโหวตนายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จ แต่รักชนกไม่เคยลืม จำความรู้สึกวันนั้นได้ จำได้ว่าวันนั้น เรามีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบมือในสภา จำได้ว่าวันนั้นมีคนผิดสัญญากับเรา และ การจัดทำให้รอบนี้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลของเรามีโอกาสสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนั่นคือเราต้องได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างากมายท่วมท้นถล่มทลายก่อน คนไม่เชียร์พรรคประชาชนยังรู้เลย ว่าถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างถล่มทลายก่อน เราก็คงทำไม่สำเร็จคุณพี่ ความรู้สึกเหล่านั้น มันจุกอก มันเลยทำให้ต้องทำงานอย่างหนักมาตลอดสองปี ไม่ได้เพิ่งมาทำวันนี้ไม่ได้เพิ่งมาทำวันที่เขายุบสภา ทำมาตลอดสองปีและพวกเราพรรคประชาชนเราทำกันมาทุกคนทั้งพรรค เพราะ เราต้องให้ผลงานเป็นตัวบอกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะเลือกเราจะสนับสนุนพวกเราเพื่อเข้าไปมีอำนาจหรือไม่ คุณพี่คุณน้า ตลอดสองปีที่ผ่านมานะคะ ทั้งตัวไอซ์ตัวเพื่อนสสพรรคประชาชนเราทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพราะเราโกรธค่ะ เราโกรธ โกรธมากด้วย โกรธตั้งแต่วันที่ควบรวม ทู ดี แท็ก ควบรวม ทู ดี แท็ก ตอนนั้นสิริกัญญาธนาธรออกมาพูดออกมาขวาง เราไม่มีพลังในการจะไปขวางสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จจนทุกวันนี้ ก็ควบรวมสำเร็จ ค่าโทรค่าเน็ตก็แพงเอาแพงเอามาขูดรีดพวกเราผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต โกรธมาก ที่ พอจะเลือกตั้งทีไรแม่งรับซื้อไฟเพิ่มทุกที และไอการรับซื้อไฟเพิ่มนี้สุดท้ายแล้วมันก็ไปปรากฏอยู่ในบิลค่าไฟของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหกสิบล้านคนทั่วประเทศ ประชาชนคนธรรมดาไม่ทำงานวันเดียวไม่ทำงานเจ็ดวันไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีเงินใช้ นายทุน มีโรงไฟฟ้าสิบสามโรงไม่เปิดใช้เลยครึ่งหนึ่งตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันเราทุกคนต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์ เพื่อค่าพร้อมจ่ายเพื่อความมั่นคงความมั่งคั่งของนายทุนพลังงาน โกรธ ปลาหมอคางดำ ในที่นี้ อาจจะไม่มีใครเป็นลูกหลานเกษตรกรแต่เราก็รู้ความรู้สึกของเขา วันที่คนลงทุนสามแสนห้าแสนล้านหนึ่งเปิดออกมาอีกทีไม่มีปลาไม่มีกุ้งเหลือสักตัว คนทั้งประเทศรู้หมดว่าต้นตอมาจากไหนทำไมมันเอาผิดไม่ได้ โกรธ ตึกสตงมันถล่มลงมา ทุกคนรู้หมดว่า แผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นแค่ปฏิกิริยาเร่งแต่สาเหตุของการที่ตึกมันถล่มลงมาคือการคอร์รัปชันอย่างถึงราก รายงาน รายงานมีรออยู่แล้ว กรมโยธาธิการและผังเมือง แต่ตีลับเอาผิดคนทำผิดไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าอะไรประเทศนี้ โกรธ ไปมาทั่วประเทศ นาราธิวาสยะลา มีของที่ถูกทิ้งร้างสร้างด้วยงบประมาณสร้างด้วยภาษีของเราถูกทิ้งร้างอยู่ทั่วประเทศ ไปพัทยา มีตึกมีตึกวอเตอร์ฟรอนต์ ไปนราธิวาสมีสนามกีฬา ไปสงขลา มีอควาเรียม ไปทุกที่ มีของที่ถูกทิ้งร้างที่ถูกสร้างด้วยงบประมาณของพวกเราแต่ แม่งถูกทิ้งร้างไว้อย่างนั้นนะไม่มีใครถูกลงโทษเลย โกรธมากโกรธมากๆ คนทำงาน ควักเงินเจ็ดร้อยห้าสิบเวลาดูบินเวลาดูบินใบเสร็จเงินเดือนมันตัดไปเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวเดือนนี้มันจะตัดอีกแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มันตัดเวลามันตัดมันตัดตรงทุกเดือน ไม่ตัดผิดกฎหมายอีก แต่เวลาไปเบิกทุกวันนี้เป็นไง คนว่างงาน คนตั้งครรภ์ คนชราอยากเบิกเบี้ยบำนาญ เบิกช้าสองเดือนไม่ได้ แม่งไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรเลย โกรธมาก ที่คนทำงานต้องใส่ให้มันเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบเดือนละแปดร้อยเจ็ดสิบห้าแต่มันเอาไปทำปฏิทินมันเอาไปซื้อตึกสกายนายมันเอาไปทำโรงอาหารมันเอาไปลงทุนในทียูโดม แล้วมีคนมาบอกว่าพอใกล้ๆจะช่วงเลือกตั้ง มาพูดถึงประกันสังคมขอโทษทีคุณพี่พูดเรื่องนี้มาปีกว่าแล้ว พูดจนตึกสกายนายเนี่ย ปลัดมันโดนแดงไปคนหนึ่ง พูดจนตอนนี้รอแค่อย่างเดียวคือรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล้าที่จะหาคนมานั่งเป็นประธานในการสืบสวนสอบสวนเอาคนผิดมาลงโทษลากคอคนผิดเข้าคุก หลักฐานมีทุกอย่างปรากฏชัด ขาดแค่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มีเจตจำนงที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อเอาผิดที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อทำเพื่อผู้ประกันตนเพื่อแรงงานเพื่อคนมนุษย์เงินเดือนจริงๆและคุณพี่ เชื่อเถอะ ถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจากพรรคประชาชน มันไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาผิดคนในกระทรวงแรงงานคนในประกันสังคมได้ เพราะอะไร ง่ายมาก ก็แค่ไปเปิดดูชื่อรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานสิบคนย้อนหลัง แล้วดูสิว่ามาจากพรรคไหนบ้าง นี่แหละเหตุผลที่เราจะไม่สามารถเอาผิดใครในสำนักงานประกันสังคมได้ถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานที่มาจากรัฐบาลประชาชน